อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อตลาดต้นไม้นะครับ ตลาดต้นไม้นะ นี่เรามาดูต้นไม้เป็นตลาดต้นไม้อยู่ใต้ทางด่วนนะครับ ใต้ทางด่วนนะ ดีมากเลยครับฝนตกก็ไม่เป็นไรนะเพราะมันอยู่ใต้ทางด่วนเนาะ ค่อยๆไล่ไปดูกัน大馆田子身ใช่ไหม上身上上身หมดนะครับ นี่จะมีทั้ง ไม้ดอกนะครับ แล้วก็ ไม้ประดับนะครับไม้ผลนะต้นไม้ สวยมากเลยนะครับใหญ่มาก นะ นี่ 日本香水就我了这样的傻货ภูเขา นี่นะครับอันนี้เป็นการใช้ประโยชน์ของใต้ทางด่วนนะครับใต้สะพานที่ ที่เกิดประโยชน์อย่างมากเลยนะครับอันนี้เห็นไหม ก็คือเอามาเป็นหลังคานะครับ ตลาดก็จะเปิดเฉพาะ วันเสาร์อาทิตย์นะครับตลาดต้นไม้ที่นี่นะ ดูสิ คนที่นี่เขาค่อนข้างชอบเรื่องไม้ดอกกันนะครับไม้ดอกไม้ประดับที่นี่ใช้ได้เลยนะเพราะว่า เขาสามารถเอามาใช้ให้กันในพวก วันสำคัญต่างๆนะครับก็คือใช้ดอกไม้นะครับซึ่งของไทยยังยังถือว่าคิดว่ายังยังน้อยนะครับในการมอบดอกไม้ให้กันนะครับในกรณีแบบ ขึ้นบ้านใหม่ไปเยี่ยมคนป่วยอะไรพวกนี้เนาะ ที่นี่เขาจะค่อนข้างใช้ดอกไม้กันเยอะนะครับ มีพวกฉาฮัวนะครับ อืม บ้านสี่ทิศดูสิ โอ้ สวยมากเลยนะครับ อืมนี่พวกกุหลาบหินนะถ้าจำไม่ผิด
对呀，那好看。
เยอะเลย หลักๆนี่มันจะเป็นไม้ไม้ไม้ดอกไม้ประดับซะเยอะนะครับไม้ผลก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไม้ผลต้องไปที่เฉียนเหวยนะครับ จางหัว จางหัวเฉียนเหวยน่าจะหมด พวกนี้จะเป็นแนวไม้กระถางจะเยอะนะครับพวกผลจายนะครับ นี่ก็เป็นร้านขายพวกปุ๋ยยานะครับ นี่อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์อ๋อมีแต่หนงโหย่นะครับเพื่อนเกษตร
อันละเท่าไหร่อะตัวเอง
เพราะว่าเพื่อนเกษตรเป็นของไต้หวัน
ยี่สิบห้าบาท
ใช่ เพื่อนเกษตรทั้งนั้นเลย ตาชีกว่า เยอะมากนะครับผัก ตอนนี้เป็นไม้นะครับไม้พวกกวักมรกตนะครับไม้มงคลนะ ใส่กระถางสวยๆเลยนะครับอันนี้ อ่านะ ไว้ให้กันเวลาเปิดร้านใหม่อย่างนี้นะครับทำธุรกิจนะครับ ต่างๆอันนี้พวก เอ่อแคคตัสนะครับแคคตัสแคคตัส มาคล้ายๆบ้านเรานะเยอะแยะเลยนะครับ ยี่สิบบาทยี่สิบบาท ชมชม เมกุยเออนะครับกุหลาบ อืมกุหลาบหินนะใช่ไหม แปะที่ร้านขายพวก ปุ๋ยยานะครับ ปุ๋ยยาอุปกรณ์ เกษตร นี่สเปกนัมมอสนะ กระถางนะครับที่นี่ทำบอนไซเยอะครับนี่บอนไซ บอนไซของไต้หวันนะครับ บอนไซเยอะมากเลย นี่ต้นอะไรเนี่ย อันนี้สวยมากเลยอ่ะ ผมก็ไม่รู้มันต้นไหน เออ โอ้โห ฟาแลน สามร้อยนะครับราคาอันนี้ร้อยห้าสิบ สองห้าสิบนะครับเธอเจียเขาบอกราคาพิเศษนะครับ สามร้อยนะครับโอ้สวยมากเหมือนของปลอมเลย โอ้ซื่อเจิ้นฮัวเขาบอก ฉันคือดอกจริงๆนะไม่รู้อันนี้มันดูดสีหรือเปล่า โอ้ โอ้ ดูสิครับ ของปลอมเลย โอ้สวยมาก เนี่ยคนชอบเฟิร์น เฟิร์น ใช้ผ้าทั้งหลาย เออ สวัสดีครับอันนี้มาถึงโซนของผลไม้นะครับ ผลไม้เนาะก็มีนี่ น่าจะเป็นต้ามู่นะครับ ชมพู่นี่ของ Jianguo เอ๊ะ是不是黄金果呢？
对，黄金果，
怎么卖呢？
一斤一百三，
一斤一斤一百三，
对，
哦，
一百五啦，
啊，一斤一百五，
对，一斤一百五，
哎，อันนี้เขาขายอยู่อ่า
讲错了，哎呀，太
หกขีดร้อยห้าสิบบาทนะครับ一斤一百五นะครับ这个是牛奶果吗？
黄金果，下面那个是牛奶果，
อ๋อ对那个牛奶果
黄色是黄金果，
อ่านี่เป็นอะไรนะ
红是牛奶果。
牛奶果ลืมชื่อของเวียดนามนะครับตัวนี้เอออันนี้หัวจีนกัวอันนี้คุณป้าน่าจะไม่รู้สายพันธุ์นะครับ เพราะที่จริงมันมีหลายพันธุ์พุทราเสาวรสมะละกอผีผาสตรอเบอรี่เอ่อนี้ฝรั่งนะครับน่าจะเป็นจินจูนะครับพวกนี้ อันนี้จะเป็นหงหงโล่นะครับน่าจะเป็นพวกแตงโมนะครับพวกไส้แดงหรือไส้ขาวพอดีนะครับมาเจอร้านขายผลฝรั่งนะครับ อันนี้这这这个是白肉的吗？白色珍珠哦，红心อ๋ออันนี้เป็นเจนจูนะครับ一斤七十五เออหกกรัมหกเอ้ยหกขีดหกขีดเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ อันนี้ตระกูลพวกไส้แดงน่าจะเป็นอ่าชีกวานะครับชีกวาป่าชีกวาป่าล่านะครับฝรั่งแตงโมนะครับ这个一样的吗？七十五，九十五哦，水青哦，水青ถ้าเป็นไส้แดงจะเป็นหกเอ่อหกขีดหกขีดเก้าสิบห้าบาทนะครับใช่ครับ谢谢谢谢นะครับอืมอืม
看看好吃的地方，那还送你下下一个。